เส้นทางเดินชีวิตคน มีเรื่องราวมากมายผ่านกาลเวลาเนิ่นนานและเหน็บหนาว ดวงดาวแสนไกล ใจไม่ว่างเปล่า วายเวียนวุ่นวายวกวน แต่ยังมีแสงธรรมส่องนำทางที่มืดมนท่ามกลางทะเล สังคมที่โหดร้าย มีใจกล้าพอ กล้ายอมท้าทายทางใหม่ เลือกทางที่เดินก้าวไป สู่ความพอเพียง ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน สังคมมุ่งไปรวย แข่งแย่งแข่งขัน สังคมจมลงทุกวัน ขอเพียงมุ่งมาจน พอเพียงแบ่งปัน สังคมต้องการคุณธรรมใช่ความรวย ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพี ยงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน สังคมมุ่งไปรวย แข่งแย่งแข่งขัน สังคมจม
ครับสวัสดีครับผมจ่าสิบเอกฉลองรัฐทัศนตำรูนรองหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์ความมั่นคงจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ อำเภอจอมบึงนะครับก็มาอยู่กันที่บ้านห้วยยางหมู่ที่เก้าตำบลปากช่องนะครับก็อำเภอจอมบึงนะครับวันนี้ก็เป็นอีกศูนย์หนึ่งนะครับที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรีนะครับเราได้ลงมาให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ร่วมโครงการ เรียกว่าศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงอันเนื่องมาจากพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ ท่านผู้ที่ดูแลศูนย์นะครับที่ห้วยยางแห่งนี้นะครับก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมืออย่างดีนะครับที่นี่นะครับหลักๆเราก็จะเป็นไก่ไข่นะครับแล้วก็ปลานิลหมูนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของพืชผักสวนครัวนะครับในเรื่องของมะนาวแล้วก็จะมีในเรื่องของมะม่วงฝรั่งกิมจูนะครับก็เขาเรียกว่าเป็น เกษตรผสมผสานนะครับเรามีทั้งการเลี้ยงหมูมีทั้งการปลูกพืชผัก มากมายนะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมได้ให้ท่านผู้ที่ได้ดูแลศูนย์แห่งนี้ได้แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับเรียนเชิญครับพี่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ดิฉันพิสมัยอินทรสูตรค่ะ ก็ตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นเหรัญญิกประจำกลุ่มนะคะ
ครับอีกท่านหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมประพันธ์อินทรสูตรครับ ก็เป็นหนึ่งในกรรมการของของศูนย์การเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของกรมนครับ
ครับและอีกท่านหนึ่งครับท่านนี้ก็จะอยู่ที่ศูนย์นี้นะครับก็คุกแคเอ่อคุกคีดูแลศูนย์นะครับ
สวัสดีครับผมนายสวัสดิ์พลอยเพชร ก็เป็นผู้ดูแลศูนย์แห่งนี้
จังหวัดราชบุรีเนี่ยเราได้ลงมาที่ศูนย์ห้วยยางแห่งนี้นะครับแล้วเราก็ได้มาดูนะครับแล้วเราก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงมากมายในศูนย์แห่งนี้นะครับซึ่ง วันนี้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับท่านก็ยัง ทรงทรงเฝ้ามองพระสงฆ์นิกรของพระองค์อยู่ถึงแม้ว่าวันนี้พระองค์จะทรงพระประชวรนะครับแต่ในโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับมันเป็นโครงการที่พระองค์มุ่งหวังอยากจะเห็นพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับได้ พอมีพอกินนะครับ รู้จักพอในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับก่อนอื่นอยากจะเรียนถามคุณพี่พิสมัยอย่างนี้นะครับว่าในระยะเวลาหนึ่งที่เราได้ทำโครงการนี้มาโดยที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรีเนี่ยได้มีการติดตามในเรื่องของผลงานการขยายผลของโครงการมาโดยตลอดพี่พิสมัยคิดว่าในระยะที่เราได้ทำมาเนี่ยเรามีความรู้สึกอย่างไรกับโครงการนี้แล้วเราได้ อะไรจากโครงการนี้ครับพี่ครับ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางกรมนนะคะ ที่ได้นำโครงการดีๆอันการที่เรามีศูนย์ ตามแนวพระราชดำริทำให้เราระลึกถึงพระคุณของ ท่านพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่ได้ส่งมาถึงประสบนิกรชาวไทยในหมู่เก้านะคะ โครงการพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หมู่บ้านของเราเนี่ยรู้จักที่จะอยู่แบบพอเพียงนะคะ ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ซึ่งเป็นภาวะที่แบบว่า มันก็ฝืดเคืองพอสมควรนะคะในหมู่บ้านของเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่เราทำนาค่ะ
ครับ ครับ
แต่เมื่อ ตอนนี้มันอยู่ในระยะภัยแล้งอะนะคะก็ไม่สามารถที่จะมีน้ำได้การที่เรามีเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเราเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูมีปลานะคะแล้วก็ปลูกผักกินเองเนี่ยมันก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายเมื่อเราช่วยลดค่าใช้จ่ายอ่ะมันก็เหมือนเพิ่มรายได้ให้กับเรา
ครับ ครับ ใช่
ซึ่งในหมู่บ้านของเราก็เล็งเห็นถึงจุดนี้แล้วก็ตอนนี้ทุกๆคนก็เริ่มนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในหมู่บ้านของเราทุกบ้านทุกครัวเรือนเนี่ยก็เริ่มหันมาปลูกผักกินเองมีไก่เลี้ยงเองนะคะมีบ่อปลานะคะซึ่งในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราก็กินผักกินหมูกินปลากินไข่พวกนี้ก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้ในภาวะที่แบบว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะคะก็อยู่กันได้อย่างสบายๆแล้วเราก็ยังคำนึงถึงอนาคตข้างหน้าของหมู่บ้านห้วยยางด้วยตอนนี้เรามีกลุ่มของเยาวชนที่จะดำเนินตามรอยของผู้ใหญ่ในหมู่บ้านของเรานะคะเราก็ได้สนับสนุนกลุ่มของเด็กๆนะคะโดยการที่จะให้ไก่พันไก่ของเราซึ่งมาจากกลุ่มพระราชดำริเนี่ยนะคะแต่ว่าทาง
ครับ ครับ ครับอยู่แล้วนะครับ ครับ ครับ
นั้นก็กำลังสร้างสร้างกรงอยู่นะคะเราก็ยังไม่ได้
สร้าง ครับคุณพี่อีกท่านหนึ่งนะครับพี่คิดว่าไอ้โครงการเนี้ยนะครับมันมันมีประโยชน์กับวิถีชีวิตเราอย่างไรครับ
ก็เช่นกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณกรมนจังหวัดราชบุรีนะครับที่ให้การสนับสนุนหมู่บ้านห้วยยางครับ
ครับ
ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับทุกคนได้ยินกันมานานแล้วนะครับแต่ว่าความเข้าใจเนี่ย บางคนอาจจะไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจนะ
นะครับหลังจากเราได้รับการสนับสนุนจากกรมนเนี่ยเรามีศูนย์การเรียนรู้นะครับทุกคนก็มาเรียนรู้ได้มาสัมผัสได้มาเห็นได้ไปภาพนะครับแล้วก็ได้รับคำอธิบายทุกคนก็เรียนรู้ว่าอืมจริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นการ พึ่งพาตนเองเราเกื้อกูลกันในชุมชนนะครับเป็นการลดรายจ่ายถามว่าเราเกื้อกูลพึ่งพาตนเองลดรายจ่ายอย่างไรเราก็กลับมาย้อนดูในหมู่บ้านเรานะครับว่า
ครับ
ในหมู่บ้านเราเนี่ยมีผลผลิตหรือมีอะไร
ครับ
นะครับเราก็นำสิ่งนั้นนะมาแปรรูปนะครับหลังจากกรมนเข้ามาให้การสนับสนุนเนี่ย
อย่างเนี่ยค่อนข้างจะเข้มแข็งในเรื่องของชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าชุมชนเราให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับเรามีจิตสาธารณะอะไรที่เราคิดว่าวันนี้เราอย่าเพิ่งไปคิดถึงตัวเรานะครับลองลองคิดถึงว่าวันนี้ชุมชนเราเข้มแข็งนะครับรับรองได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มันจะเกิดในชุมชนที่มันจะเกิดในท้องที่เนี่ยรับรองได้ว่ามันจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีและที่สำคัญอีกที่สุดนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับท่านนี้ท่านเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นท่านเป็นคนที่เสียสละมากในเรื่องของพื้นที่ที่จะทำศูนย์ตรงนี้นะครับซึ่ง
เราก็เกิด
ถ้าพี่น้องประชาชนคนไทยเรามีจิตสาธารณะอย่างนี้นะครับรับรองได้ว่า ในผืนแผ่นดินนี้มันจะมีแต่ความอบอุ่นมันจะมีแต่ความร่มเย็นมันจะมีแต่ความเอื้ออาทรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสร้างศูนย์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ได้มันต้องมีผู้ที่เสียสละในเรื่องของพื้นที่นะครับเดี๋ยวพี่คิดว่าวันนี้ที่เราได้เสียสละในเรื่องของพื้นที่ให้ กลุ่มเรามาทำศูนย์เนี่ยพี่คิดว่าเรามีความรู้สึกอย่างไรกับตรงนี้ครับพี่ครับ
คือ ตรงที่เรามีพื้นที่ ที่ตั้งศูนย์ตรงนี้มันขั้นแรกเราก็ต้องมีใจก่อน
ครับ
เรามีใจที่จะ น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมามามาดำเนินการเนี่ย
ครับ
ก็ดีใจแล้วผมก็ พอใจที่จะ เสียสละพื้นที่ทำศูนย์ตรงนี้เพื่อเพื่อ เพื่อส่วนรวม
ครับ
ตรงนี้
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นได้ว่านะครับที่หมู่เก้าห้วยยางเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆวันนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรีเราลงมาแล้วเราอบอุ่นเราได้เห็นศูนย์เราได้เห็นความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องประชาชนคนหมู่เก้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้เราอย่ามองว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องราวเล็กๆนะครับแต่ในส่วนเล็กๆของมันเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจของคนหมู่เก้านะครับสุดท้ายเลยนะครับผมอยากให้พี่พิสมัยได้ฝากอะไรไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยว่าถ้าวันนี้นะครับมันมีโครงการอย่างนี้ซึ่งเป็นโครงการ ตามแนวพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยซึ่งท่านพระราชทานให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเกือบทุกพื้นที่นะครับก็อยากจะเรียนว่าพระองค์ไม่มีตรงไหนเลยที่พระองค์เสด็จไปไม่ถึง นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสดีอยากให้พี่พิสมัยช่วยฝากอะไรไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยว่า ถ้าวันนี้โครงการเศรษฐกิจพอเพียงหรือโครงการขยายผลอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระองค์ท่านมาถึงที่บ้านท่านท่านควรจะตอบรับมันอย่างไรครับพี่ครับ
ค่ะก็ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะว่ามันเป็นความภาคภูมิใจนะคะแล้วก็เป็นความปิติยินดีอย่างยิ่งนะคะในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ผ่านมาทางทางกรมนนะคะให้เราได้มีศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ซึ่งบางครั้งเนี่ยประชาชนก็อาจยังจะไม่ทราบว่าการที่พูดว่าเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะเป็นอย่างไร
ครับ
นะคะเมื่อเราได้มีศูนย์เรียนรู้ที่หมู่บ้านของเราก็ทำให้เขาได้รู้ว่าอ๋อเศรษฐกิจพอเพียงมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับ
นะคะก็คือการพออยู่พอกินตามสภาพของเรานะคะแล้วก็รู้ว่าเราจะควรจะเลี้ยงอะไรปลูกอะไรทำอะไรให้เหมาะกับชีวิตของเรานะคะถ้าโครงการนี้ไปถึงหมู่บ้านของท่านก็อยากให้ท่านได้ภูมิใจแล้วก็ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระราชดำริเกี่ยวกับแนวความคิดการมีชีวิตอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็อยากให้ทุกคนน้อมรับพระมหากรุณาธิคุณอันนี้ด้วยความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรีนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ดูแลศูนย์นะครับที่หมู่เก้านะครับตำบลห้วยยางนะครับอำเภออำเภอจอมบึงนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรีรับรองได้ว่าเราจะมาดูแลคนไทยเสมอเราจะมาดูแลตลอด
เส้นทางเดินชีวิต